กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันกับช่อง Changgrean channel วันนี้วันนี้เราจะมาให้ Active Ability กับ Creature ที่ไม่มี Active Ability นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ไอแอดคานี้เนี่ยมันไม่มี Active Ability อะไรเลย จริงๆ มันมี Ability เลยนะครับ แต่ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ สมมุติว่ามันไม่มีนะ ผมก็จะให้แบบดูจากหน้าตาแล้วก็ behavior นะครับ ผมจำ behavior ได้เพราะว่าผมมีคอมอยู่ ผมใช้คอมดูข้อมูลมาหมดแล้วนะครับ behavior มันก็ประมาณว่ามันเป็นม้าอะไรม้าหาอะไรนะม้าโจมตีคนอื่นม้านักล่าอะไรประมาณนี้นะม้ายูนิคอร์นนักล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะให้ Active Ability มันที่เหมาะสมกับมันมากที่สุดนะครับ แต่มันมี Active Ability แล้วก็ข้ามตัวไหนที่มี Active Ability แล้วผมก็ข้ามครับ มันมี Ability Rate นะ อ่า แล้วก็ Aris มันมี Area Escape เอโชมันมีวางมัด เอสเมอร์มันมี Berserk แต่อาหัวไลมันยังไม่มีอาหัวไลผมก็จะให้เป็น Food Restore ครับมันเป็นแอปเปิลอ่ะเออแอปเปิลมันไม่มี Food Restore ยังไง และส่วนใหญ่โฟโตโวมันก็จะมี Food Restore กันหมด แต่มันไม่มีอ่ะ หรือว่าคุณผู้ชมอาจจะเถียงได้ว่ามันเป็นพิษ มันเป็นแอปเปิลพิษเนาะแอปเปิลอาบยาพิษอ่ะรู้จักไหมเออจากเรื่องอะไรนะสโนไวท์ซินเดอเรลล่าอะไรไม่รู้อืม <laughs> สโนไวท์หรือซินเดอเรลล่าจำไม่ได้ละเออซินเดอเรลล่ามันเป็นรองเท้าแก้วมันต้องสโนไวท์ อือฮึมันต้องสโนไวท์เลยแหละ Active Ability ที่ผมให้มันก็น่าจะเป็น Area Poison ไม่ก็ ไม่ก็ไอ้ Food Restore เมื่อกี้ครับ ต่อมาอลิโคดาโคด้าเป็นปลาผอมนะ ปลาผอมก็ต้องเร็ว แล้วก็มี Adrenaline Soul นะ ก็เอาอะดรีนาลีนไปเลย ต่อมาเอาคาสุนะฮะ เอาคาสุนี่ก็เป็นหมาน้ำ แล้วก็มี ability ด้วย ต่อมาอาโมลิสนี่ก็เป็นไทรเซราทอปกาแล็กซี่ แล้วก็มี ability นะ แล้วก็อันนี้นี่ก็ไม่มี ability ผมน่าจะให้เป็น Area Escape ไม่ไม่ก็ Ability เลยนะครับ Area Escape นี่มันเบาบางมาก จะได้หนีทันนะครับ แล้วก็ Ability เลนี่จะได้ฮิวเพิ่มนะ แบบต่อยฮิวปังปังปังนะครับ เหมือนคนที่โฟรอนนะถ้าใครรู้จักผมเคยลงคลิปไปแล้วครับ อือฮึต่อมาแอนนี้ไอแอนนี้อะไรอนูทิวนะครับอนูทิวนี่ก็มี Dancing Flash นะครับอโลวินัสยังไม่มีนะอโลวินัสผมจะให้เป็นเอ่อให้เป็นอันนี้นะอะไรนะเอ่อ Area Wind Blast นะครับ เพราะว่าปีกมันใหญ่มากมันมีได้ไง คุณผู้ชมอาจจะเถียงได้อีกว่าอ๋อมันเป็นนกฟีนิกซ์นะน้อง เออ น้องจะให้เออน้องจะให้ไอ้นี่ได้ไงอะน้องจะให้แบบอะไรไม่ได้มาได้เออมันเป็นฟีนิกซ์นะเออแบบแบบแบบอืมก็งั้นก็เอาอันนี้ไปแทนละกันเออเอาไอเรียไอไอนะไอเรียอะไรอีก ไอเรียช็อคครับมันมีสีเหลืองเห็นไหมอืมสีเหลืองก็ต้องเกี่ยวกับไฟฟ้าไม่ใช่ละไม่ก็ Area Escape นะอืม ไอ Escape Area Area Escape เออจำชื่อผิดไปหมดละต่อมาอะไรชูก็มี Harden แล้วครับอาชเลียมยังไม่มีอาชเลียมผมก็ให้เอลิมแบดนะครับเอลิมแดดเหมือนเดิมนะ แต่คุณผู้ชมอาจจะเถียงอีกโอ้ยมันเป็น support กิจเอาเรียนมันมันไม่ เหนื่อยใจเลย เอลิมแดดไม่ได้ไหม ไอ้ไม่ได้ไม่ได้นะอันก็เอามัดพายครับคนก้อนเมฆได้ก็ปล่อยขี้ดินได้เหมือนกันอ่ะเออ ต่อมาอาชิแน็กนะครับอาชิแน็กผมก็ให้เป็นอับดิจิตเลนไม่ก็ Berserk นะครับเพราะว่ามันมันเป็นแบบ ตัวที่ตีตั้มตั้มตั้มมันตัวที่ตีแบบฟันฟันฟันอะไรแบบเนี้ยผมว่า Berserk กับอับดิจิตเลนก็พอจะเข้าอยู่นะ อาดอวาเดนมี Berserk แล้วแล้วอารานอมันยังไม่มีอารานอผมให้ Dancing Flash นะครับถึงมันจะเป็นนักล่าก็ตามเออห้ามเป็นนักล่านักใช่ไหมอยากเป็นนักล่าใช่ไหมแล้วก็อะดรีนาลีนไปเลยเหมือนไอเลโคด้าเพื่อนมันนะครับ <laughs> ทำมาอาโซนอสอาโซนอสนี่ก็ยากละ เอ้ย โอเคสร้าง ability ใหม่หยอกหยอกหยอก มันเป็นไฟอ่ะแล้วส่วนใหญ่ตัวที่มันเป็นไฟมันจะไม่มี active ability นะครับ ว่ามันเหมือนมีเกาะอะไรพวกนี้ใช่ไหมเออเอา Harden ไปนะ แอตโตตินเนี่ยเหมือนจะมีเอ่อ Area Sleep แล้วก็อาโตลิสเนี่ยก็เหมือนมี Fortify Echo ยังไม่มี Echo ผมจะให้เป็น Autonomy นะครับ Autonomy คือ drop หางนะแล้วก็ทำให้ตัวเองหิวเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองเบาบางลงนะฮะแต่ Autonomy มันไปมีที่โดลากอนิสนะครับแต่โดลากอนิสมันเป็นตัวกินเนื้อ มันกินเนื้อแล้วมัน drop หางออกไปเนี่ย เนื้อมันก็เสียเปล่าเพราะว่ามัน drop หางน้อยกว่าเนื้อที่มันกินนะครับก็ขี้หมามากเลยดอลลาร์นิสต่อมาอูลารอนนะครับ อูลารอนนี่ก็ผมจะให้เป็น Water Gale นะมันแบบทำให้ตัวอื่นบินช้าขึ้นแล้วก็ทำให้ตามองไม่ค่อยเห็นมาก เพราะว่ามันเป็นนักล่านะ มันก็เลยต้องมี ability ของนักล่าจะได้ช้าลงจะได้งับงับตายหมดเลยอือฮึมาอวตัสอวตัสมันมีเอออันนี้ละมันมี Fortify เอ็กซ์ทานมีหายตัวแล้วครับบาชินี่มี Speed Breeze บาซิลี่มีอัลบริจิเลนเหมือนไอยูนิคอร์นนั่นเลยแล้วก็บีสูมันก็ไม่มีอีกแล้ว บีสูเนี่ยผมว่าจะให้เป็น Area Escape เหมือนเดิมนะครับไม่ก็ Reflex Attack นะ Area Escape ก็คือมันตัวเล็กมันก็หนีได้ นี่ก็ต้องหนีฟิ่งฟิ่งไปนะครับ <laughs> หนีฟิ่งฟิ่ง ไม่ก็ไม่ก็อะไรนะ <laughs> มันลืมแล้วไม่พูดอะไร ไอเออไม่ก็ Reflex Attack นะครับมันมีหนามมันมีแบบเหล็กในใช่ไหมแบบโอ๊ยแกต่อยมาใช่ไหมแกกัดมาใช่ไหมโดนเหล็กในไปเลยตายไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาเบลูเวลปเตอร์มันมีหายตัวนะครับเบนก้อนมันมี Harden นะแล้วก็โบเรวาเดนมันไม่มีอะไรอีกแล้ว โบเรวาเดนนี่ก็จะให้เป็น Snow Shield นะอ่ามันเป็นแท้งอยู่แล้วอึดๆใช่ไหมเอา Snow Shield ไปอีกนะ แต่ Snow Shield คุณผู้ชมบอกว่าโอ้ยมันตัวใหญ่ขนาดนั้น Snow Shield มันต้องต้องใหญ่เท่าโอเอซิสนี่ไง ผมก็จะให้เป็น ability อื่นนั่นก็คือ Fear นะมันน่ากลัวขนาดนี้มันตัวใหญ่มันน่ากลัวเหมือนเฮลรอนนั่นแหละอืมมันก็น่ากลัวมันก็เนาะอืม จริงตัวนี้มันก็ไม่ควรจะได้ ability อะไรแหละมันก็โกงอยู่แล้วมันก็อึดอยู่ตายอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมอือฮึ บนโบเลนเบอร์เลนไฮเออร์ก็มีไอ้นั่นละมีนะ Snow Shield วอตโคโลมี Earthquake และบีแควกยังไม่มีเอบีควิกผมอ่านอ่านอังกฤษไม่ออกแล้วตกอังกฤษหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ บีควิกเนี่ยมันมี Heal Blade ใช่ไหม Heal Blade อะไรที่เข้ากับ Heal Blade ได้ อ่า โอเค Full Restore นะมันเป็นผักนะมันเป็นนกกินผักลำๆไปนะ มันเป็นนกผักนะมันเป็นสาย support แล้วทำไมจะไม่มี Full Restore ล่ะ support ก็ต้องมี Full Restore หมดเลย อ่ะถ้าเอาถ้าเอาดีๆนะผมเอา Area Wind Blast แหละดีกว่า มันก็ Area Poison นะมันเหมือนมีพิษอยู่ ต่อมาบัฟอิโรปิบัฟอิโรปิก็จะให้เป็น Berserk นะมันแบบโอ้ขึ้นก้อมใหญ่ตุ้มตุ้มตายไปแล้วฮะ บูกอนก็จะเป็น Reflex Attack เหมือนเหมือนกับ บีสุนะครับ คาติพอตินี่ผมก็จะให้เป็น ให้เป็น Area Poison นะเพราะว่ามันมีเหมือนจะมีพิษ อะไรพวกนี้นะ ต่อมาคาเวนกาอูนะก็จะให้เป็น Autonomy เหมือนกันนะอาคาเวนกาอูนี่ก็เป็นกล้วยนะ Autonomy ออกจากหัวแทนอ่ะอือ คิดคุณผู้ชมลองคิดภาพแบบดอกหัวคนอื่นกิน ลำลำอ่ะลำลำ ลำลำแล้วครับ โอเคไม่ก็ดอกหางก็ได้มันหางมันก็เหมือนแบบเป็นกล้วยนะแต่หางเขาบอกว่ามันมันแบบสกปรกอะไรประมาณเนี้ยอืม ก็ข้ามก็ผมว่าน่าจะอะไรก็ได้แหละ ไม่ <laughs> อะไรก็ได้สองอย่างตะเกีย เออสองอย่างอะไรมันพูดไปอย่างโอเคฉันพูดฉันพูดไปอย่างเดียวเออไม่ก็ฟลับพายก็ได้เหมือนในไอ้นะเหมือนไอ้ลูคิกอ่ะอือฮึฟลับพายเพราะว่ามันเหมือนตัวนุ่มๆอยู่นะอือฮึเป็นกล้วยเนาะ เทลิตัสนี่ก็ไม่มีอีกละ เซเลตัสผมน่าจะให้เป็นฟูริตอเซเลรี่นะอือฮึ เซนิคาร่าเซนิคาร่ามีหรือเปล่า ผมเริ่มลืมแล้วเนี่ย ความจำมันเริ่มหมดแล้วนะ ความจำเริ่มหมดละเซนิคาร่ามีไหม เซนิคาร่าไม่มีนะครับเซนิคาร่าผมจะให้เป็นอับริจิเลตนะเหมือนยูนิคอร์นเอาตัวยูนิคอร์นมีเขาตัวบีเขาส่วนใหญ่ก็จะมีอับริจิเลต โอเคชาเมลผมว่าน่าจะมี ability อย่าง Water Gale นะแบบทำให้คนอื่นช้าลงนะ จริงมันก็มี ability ครบถ้วนแหละมันก็มี strength in number นะแล้วก็ <laughs> bleed defense นะครับ <laughs> in number เออผมว่าก็ Water Gale น่าจะเข้าสุดแล้วแหละแต่แบบไล่ตัวบินไปชิวประมาณนี้ ชิซูโดนี่ก็ยากอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบนกไฟอ่ะคล้ายๆนกไฟอีกแล้วนะครับ แล้วมันก็ มีแบบกัดแล้วก็เป็นไฟแล้วมันก็โกงอยู่แล้วด้วย ผมก็จะให้เป็น Area Wind Blast ไปนะ มันก็ Area Escape เหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นนักล่า นักล่าก็ต้องหนี อือนักล่าต้องหนี ชัยลอสนะชัยลอสผมก็จะให้เป็น Obliterate นะ Obliterate แล้วก็งับงับงับไป ทิโตรันซิสไอ้ชัยลอสมันมี ability ยังหรือเปล่าเนี่ย เออลืมละ เริ่มลืมเริ่มลืมอีกละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชม โอเคชัยลอสไม่มี ability จริงๆด้วยนะครับ ability แบบ active นะ มันก็มันก็เอาอันนี้ไปเลยเอา เอา Obliterate ไปนะครับซิโตรันติสมี Full Restore แล้วนะครับ แล้วกาเหวาเออกอเวานะกอเวากาเหวาอะไร เป็นแม่กาเหวานะแม่กาเหวาเอ้ยไม่ใช่ละ กาเวาก็เหมือนจะไม่มีอีกแล้วนะครับ กาเวาก็ Area Wind Blast นะนกอย่างเงี้ยมันจะมี Area Wind Blast Area Wind Blast มันก็ Area Escape นะ Area Escape หนีไปนะ ไม่ Area Escape ก็อะไรอีกอะเออ ก็คิดไม่ออกแล้วเนาะเออ เอา Area Sleep ก็ได้นะแบบเป็นนกกาใช่ไหมนกกาก็ร้องเพลงเออมันน่ามันมันแบบมาจากนกแก้วอะไรสักอย่างนี่แหละผมได้ยินมานะ เออใช่ไหมเออก็เอาเป็นแบบ Area Area Sleep ก็ได้ร้องเพลงกล่อมหลับเหมือนภูรินอะไรเงี้ยอือฮึ เอามาคนนี้ฟลอนมี Obliterate แล้วคอโต้มี Area Poison และคาตาเบลติน่าก็มี Area Shock นะครับ Area Shock หรือเปล่า เออก็น่าจะใช่แหละอืมมี Area Shock คลิปพอร์ตมี Berserk และดาวกาล่า ดาวกาล่ามีหรือเปล่าเนี่ย ต้องใช้คอมแบบหาเร่งด่วนเลย ดาวกาล่าก็ไม่ค่อยได้เล่นมี Dashing Flash ละ เดเมทอยรานี่ก็มี Full Restore นะครับเดนจิสึ เดนจิสึก็ไม่มีนะเดนจิสึผมแนะนำเป็น Harden ครับมันเป็นเต่ามีกระดองก็ Harden ไปนะง่ายๆเนาะเป็นเต่ามีกระดองก็ Harden เออฮะ เอามาเดมาจิล่านะอ่านไม่ค่อยออกอีกแล้วมีไม่มีไม่มี มีไม่มีไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีนะคะไม่มีนะครับ ก็น่าจะเอาเป็น Area Poison ไปนะฮะไดซูล่า เหมือนก็อดซิลล่าหรือไง ผมว่าก็ Obliterate เหมือนเดิมนะครับ ไม่ก็ Area Escape เหมือนเดิม แล้วก็เดียวคายนี่ก็ อืมผมว่าน่าจะเป็นอันนี้ก็ได้ มัดพายไม่ใช่มัดพาย เออไอพายเหมือนแบบนินเยอะผมลืมละมันเรียกอะไรนะเออพายพิษอะไรมันเนี้ยมันเหมือนจะมีพิษ เยอะอยู่นะพิษเอ้ยไม่มันเหมือนจะกัดเป็นพิษเนี่ยก็เอาแบบพายพิษมาแบบยำยำยำอะไรประมาณนี้นะครับแบบเป็น photo carnivore ด้วยใช่ไหม เออใช่เป็น photo carnivore นะครับ ก็พายพิษก็น่าจะเข้าอยู่นะ ถ้าไม่เข้าก็ก็เอา Full Restore ไปจบ อันนี้ก็มี Autonomy แล้วครับ แล้วอันนี้ก็มี Fortify ส่วนดังเคลติอุสนี่ก็เหมือนจะมีเอ่อ Harden แล้วใช่ไหม น่าใช่ คือตัวหลังๆมาผมเริ่มลืมแล้วอะ เพราะตอนแรกๆนี่อัดไปห้า take หก take เออมี Harden ละ เอ็มไพนี่ก็ไม่มีนะ เอ็มไพ เอ็มไฟนี่ก็ไม่มี ผมว่าน่าจะเข้ากับอันนี้มากที่สุดละ เข้ากับอะไรนะ ability อย่างเออ เขาจะ ability แบบ แบบ Snow Shield นะอือฮึมันเป็นหมาแบบหมาหมาแบบ หมา carnivore แล้วนิทซอนก็เป็น carnivore แล้วบนไฮเยอร์ก็เป็น carnivore อีกใช่ไหมเออแล้วตัวเป็น carnivore แล้วก็เป็นเกี่ยวกับหิมะเนี่ยก็ต้องมี Snow Shield อืมไปละ เอมเปติเรียมเอมเปติเรียมเหมือนจำยังไม่มีนะครับเอมเปติเรียมผมว่าน่าจะเป็น อันนี้อับริจิเลตนะ แล้วมันมีแล้วเออมันไม่มีอับริจิเลตไปมันแบบโอ้ย มันหัวรอแล้วใช่ปะฉันเป็น king นะไม่ก็ เฟียนะครับน่ากลัวอยู่ ต่อมาอีควนิกก็มี Dazzling Flash และอีลิเดมาอีกละตัวคิงควีนอะ เอลิเดเอริเด ให้ ability อะไรดีอ่ะ เอออ๋อมันมี Obliterate ละข้ามไป ต่อมาก็อีเตโรตัสก็เหมือนจะมีอันนี้ละอ่าอะไรนะ ไอ Area Shock นะครับแล้วก็อีโรปินี่ก็ยังไม่มีนะอีโรปิผมก็จะให้เป็น Area Poison นะแบบแจกพิษให้ทุกคนนะ ไม่เหมือนพี่บัฟมานะแบบตัวมันกัดเบาอยู่แล้วจะเพิ่มมาทำไมอ่ะใช่ไหม เอามาอูวาสนะอูวาสก็เป็นนักล่าของอีโรปินะ อูวาสก็เหมือนจะยังไม่มี ability อีกอูวาสก็เอาไปเลยฮะเอ่อ Water Gale นะอีโรปิจะได้ช้าๆลงมันไม่ช้าลงหรอกมองไม่เห็นแค่นั้น เอ็กโซทาเอ็กโซทานี่ผมก็ไม่ได้เล่นอีกละต้องไปดูอีกละ เอ็กโซทาก็ยังไม่มีนะ เอ็กโซทาผมก็ให้เป็น Water Gale อีกรอบนึงมันมันเลย Water Gale อ่ะอือฮึ แล้วก็เอ็กซ์เตอรี่ก็มี Fear โอ้ยโตไม่ได้เล่นอีกแล้ว no no ฟลาเบชี ฟลาเบเชก็มี Dazzling Flash นะครับแล้วก็เฟคารูมันก็มี Reflect Attack นะครับและฟรีเลคทรอกมันก็มี Harden นะครับแล้วก็เฟลิโซเฟลิโซเฟลิโซมันมีอะไรนะ เกมนี้ตัวมันเยอะนะครับผมว่าน่าจะมี part สองอยู่ อ๋อเฟลิโซมีหายตัวและเฟอร์นิฟายมี Full Restore นะครับ
กระเป๋าตังค์ไหน
โอเคส่วนเฟอร์ล่านะผมก็จะให้เป็น ให้เป็นอะเดนาลีนนะครับมันเพราะว่ามันก็ยังไม่มีนะเฟอร์ล่านะ ต่อมาฟอริสมี Area Sleep ฟลิสิกก็อืมฟิสิกก็ Area Shock นะครับผมว่ามันยังไม่มีฟลิสิกฟลิสิกฟลิ สลิดมันอ่านอะไรยังไงฟิสลิดใช่ไหมอือฮึ ฟิสลิดก็เหมือนจะยังไม่มีนะ ก็เหมือนแค่โกบริดแล้วก็เอาอะไรไปเลย เอาอันนั้นไปเลย อ่า อะไรนะ <laughs> เออ อะไรเอฟเฟกต์สักอย่างนี่แหละ ต่อมาฟริจิบัวมีฟอร์ติฟายละ ไฟลับ ไฟลับยังไม่มีหรือเปล่า ไฟลับก็เหมือนจะ ไม่มีนะ มีแค่กิ้วเท่านั้น ไฟลับ ไฟลับก็เอเลียวินแบทนะครับ กาเลียวส ตาร์มีแล้ว กาเลียวสตาร์ก็มีแบบรีเฟกแอทแทนะครับ แล้วก็ กอติคอนก็ ยังไม่มีนะ เอาเป็นอันนี้ดีกว่า เอาไปเลยเอ่อ แอเรียเอสเคปนะครับ ต่อมาไอ กาล่าวาเดน กาล่าวาเดนก็จะเอาไปเลยนะ เฟียน่ากลัวขนาดนี้ไม่มีได้ไง กาเจน กาอะไร <laughs> กาเจย่าใช่ไหมกาเจย่าก็เหมือนจะยังไม่มีนะ เอาอะดรีนาลีนมาอีกนะ จีบริจีบีมีแอเรียสลีฟนะ โอเคผมจะพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ต่อภาคสองนะ ถ้ายอดวิวมันดีผมก็จะต่ออยู่นะ แต่ถ้ามันไม่ดีก็อาจจะข้ามข้ามไปเลยก็ได้นะคุณผู้ชมก็กดดูหลายๆรอบ ไม่ก็กดไลค์ด้วย บ๊ายบาย